ดี เจ้าเก่งดูความคึกคักของเจ้าเก่งเริ่มมากระโดดเตะเรียบร้อยเอา ลูกนี้9-11เสิร์ฟตัด ยังอยู่ครับเจ้าเตยยก เอาละครับเจ้าเตยเตะออกเองนะครับ เจ้าเก่งบ้านมะขามได้แต้มครับโอ้โหตะกร้อออกเยอะเลยนะครับ หนึ่งนะครับผมขออภัยไว้ในที่นี้จริงๆเอาละดูจังหวะนี้ของทางฝั่งเจ้าเตย ติดเกี่ยวแล้วครับเจ้าเก่งบ้านมะขาม เรียบร้อยเอาละครับตอนนี้ โอ้ เก่งบ้านมะขาม เสิร์ฟดีอุ้ยเกือบลงแล้วครับเสิร์ฟดีได้แต้มครับลูกนี้เจ้าเก่งบ้านมะขามพลิกขึ้นกันแล้วครับโอ้ ไม่ชัดครับอ๋อเหรอครับมีใครไม่ชัดบ้างครับ สัญญาณมีปัญหาหรือเปล่าเจ้าเก่งเจ้าเตยกดดันหรือเปล่าเจ้าเตยยังดี เอาละติดเกี่ยวเจ้าเก่งเจ้าเก่งเกี่ยวมาขึ้นฟ้าโอ้เตะออกเองครับลูกนี้เจ้าเก่งบ้านมะขาม โอ้ ยังไม่เกมครับยังไม่เกม รับแมตช์พอยต์ครั้งที่4ของเจ้าเก่งบ้านมะขาม จะเกมหรือไม่เกม 12-11 ครับเก่ง ลุ้นเอาใจช่วยครับทั้งนักกีฬาทั้งสองฝ่ายนะครับเจ้าเตยต้องล็อกร้อยเท่านั้น เอามิเซ่ยังได้ครับยังได้ โอ้เตะดีครับจังหวะนี้ยังไม่เกมยังล็อกร้อยได้นะครับสำหรับเจ้าเตย แล้วค่อยว่ากันว่าจะแซงหรือไม่แซงเจ้าเก่งอุ้ย เจ้าเก่งพลาดแล้วครับเอาละเจ้าเก่งพลาดนะครับผม เอาละครับ เอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วตอนนี้ แมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งของเตยซัมติงเสิร์ฟดีเจ้าเก่งเก่งลากเข้ามาเตะหายล็อกร้อยเหมือนกันเอาละครับ ได้แค่ตามมาส่งหรือเปล่าเจ้าเตยซัมติง จะเกมหรือไม่เกม 12-12 ครับ เจ้าเตยจะโกงความตายได้หรือเปล่า เจ้าเก่งลากเข้ามากระโดดเตะไม่พลาดครับยังล็อกได้ ยังล็อกได้ครับผม
นักกีฬาพร้อมครับ
3 ทุ่มแล้วแอปครับ3 ทุ่มปล่อยมันไปครับอย่าไปดูเวลาดูที่ตะกร้อลูกนี้ครับ
ตะกร้อแต้มเกม 12-12
12-12 เตยซัมติงเสิร์ฟนี่อุ้ยเจ้าเต็งมีเซเล็กน้อย อ้าวล้นมาเป็นโอกาสเจ้าเตย อ้าวไม่เกมครับเจ้าเตยเตะออกเองนะครับเจ้าเตย เตะออกเองผู้ชมไม่เกมครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ตะกร้อยังไม่เกมนะครับเจ้าเตยเตะออกเองนะครับผมโอ้ ป๋าบอกสกิดนั่งลงหน่อยครับ เอา นั่งลงครับนั่งลงข้างหน้านั่งลงครับข้างหน้านั่งลง ข้างหน้านั่งลงครับข้างหน้า พี่หลอนั่งลงหน่อยครับอารับเจ้าเก่งเปิดลูกเสิร์ฟมาดีเจ้าเตยยกได้เปิดไปติดเกี่ยวเจ้าเก่งครับอารับเป็นโอกาสเจ้าเก่งยกขึ้นมา โอ้